พี่อยู่ด้วยกันดีอะไรนะทีนี้พูดขึ้นมา
ถ้าจบจบ จบซีซั่นแล้วเราจะเราน่าจะมีเวลาแป๊บๆอะเนาะ
สองวัน
ไม่ไม่ไม่สองวัน
สองวัน แป๊บจริง
ไม่สองวัน
ทำไมถึงคิดว่าไม่สอง
น่าจะมีสักพักแหละ
อืมไม่ไม่พังหรอกเขาเว้นนานไม่ได้หรอก
สักพักคือหนึ่งวัน
หืม
หนึ่งวัน ไม่ใช่น่าจะมีมีช่วงทั้งช่วงหนึ่งแบบว่างพร้อมกันเลยนะ
อืม
แล้วก็ไปเลยไม่ต้องคิดเยอะ
ใช่
ๆ ไปสองคนก็ได้นะ
นะ
จริง ๆ พี่แม่ก็อยากไปสองคน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงชาตรีคันเข้ามา
แค่พูดชวนเราไปงั้นแหละ
ก็ชวนอยากให้ไปทุกคนนั่นแหละ
หรือ
ใช่ ไม่เกี่ยวแหม
หรือ มันก็ไม่รู้สิ
ก็อยากให้ไปทุกคน
เล่นเก่งจัง
เออเรามาจิ้นกันดีกว่า
เหรอเหรอพี่
อืม
นี่ไงพี่มีคุณเอ้ยมีแม็กแอบ
แบบว่าอยากมีแบบ
เอิ่ม เดี๋ยวนะ อุ้ยวันศุกร์วันศุกร์เดี๋ยวนะ เอ้ยวันเสาร์วันเสาร์ใช่เหรอเราไม่เราไม่อยาก
แบบ
คือแบบไม่น่าเชื่อ
ปีนี้มีแต่คู่คู่จิ้นจริงจังอะ
อ่ะพี่
เราไม่
อ๋อ
อะไรเหรออะไรเหรอ
ไอ
ไม่ไม่ยกเว้นเรา
หรือ
ก็เลยอยากมีคู่จิ้นจริงจังบ้าง
เอา ใครของพี่ไม่ได้เรียกว่าคู่จิ้น
หรือ จะบอกว่าพูดจริง
เอ้ยไม่ใช่
อันนั้นก็คู่รักเลย
จะบอกว่าตัวเองเป็นคู่จริงว่างั้นเถอะ
พี่ยังไม่ได้พูดเลย
ไม่รู้หรอกว่า subtext แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่รู้เลยประโยคตอบมาคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เลยพี่
ไม่ใช่
เอาละรหัสเมลอะไรวะ
เออ